อืม เริ่มจากตรงไหนดีนะอ๋อนึกออกแล้ว เราจะใช้ท่อสีต่างๆแบบนี้ เอามาตกแต่งหลังคา สีสดใสจังเลย สุดยอด
Nice.
ฉันจะส่งจูบสีรุ้งไปให้ ว้าว เจ๋ง แล้วเธอทำอะไรนะ
All right, all right.
ส่วนฉันก็พร้อมเหมือนกันมาเริ่มจากหลังคา ตกแต่งด้วยโซ่ฮ่าฮ่า ใช่แล้วโซ่นี่แหละที่เราต้องการ และแทนที่จะจูบนะฉันจะแขวนหัวกะโหลก ฮะกลัวเหรอ ฮะสุดยอด
What?
ถามจริง ดูสิ ฉันมีหน้าต่างสีขาวราวหิมะ อะไรอะ ส่วนฉันจะใช้สีดำ ใช่แล้ว โอ้งั้นเหรอ งั้นฉันจะเพิ่มอะไรดีนะ จริงด้วย เอา palette อายแชโดว์สีสดใสของฉันมา นี่ไง และผนังสีชมพูของฉันจะออกมาสวยมาก ดูสิ โอ้เหลือเชื่อไปเลย วิเศษโอ้เฮ้ยเฮ้ยฮัชิวฮะ โอ้และฉันจะเพิ่ม พรมขนฟูๆนุ่มนิ่ม มันจะได้สวยและก็น่าอยู่ และจากนั้นก็มีเก้าอี้นุ่มๆด้วย และโต๊ะรูปหัวใจ และตกแต่งด้วยรูป ดอกไม้อ่าน่ารัก ส่วนฉันจะตกแต่งด้วยค้างคาว ดูสิค้างคาวสุดเท่ และก็เหมาะกับผนังสีม่วงด้วย และจากนั้นเราต้องการเหล็กของฉันฮะ มันคือหมุดที่มีหนามแหลมคม ใช่แล้ว และก็โซฟา ที่มีใยแมงมุม ที่มุมนี้ มีหมอน
Oh my god.
โต๊ะ และก็ลิ้นชัก ต้นไม้ หนังสือ และพรมสีดำ โคมไฟสุดเท่ โอ้ มาฝรั่ง เอามาติดรูปเวนส์เดย์ที่ผนังกัน นี่คือครอบครัวของเธอ แล้วเธอจะชอบไหมเนี่ย
All right, all right, all right.
โอ้ สุดยอดเลย
Okay.
เออ ฉันไม่ชอบอ่ะ มาที่บ้านหลังเล็กของฉันดีกว่า ที่ห้องนี้จะมีเครื่องกดลูกกวาดหลากสี และก็เพิ่มเจ้าหมีน้อยด้วยฮะ อะไรดีนะโอ้ ฉันนึกออกแล้ว เอาล่ะ เราต้องการสายรุ้ง มันจะเหมาะกับที่ผนังที่บ้านฉันมาก นี่ไง นั่งเลยอีนิด แล้วก็กินลูกกวาดด้วยนะ เธอต้องชอบแน่ๆ ดูสิ นี่ไง เอาลูกกวาดใส่ชามแล้วก็กินเลย
Oh, thank you.
อ๋อ น่ารักจัง
Oh my.
เอาล่ะสาวๆชั้นแรกของพวกเธอเสร็จแล้ว มาดูกัน
Awesome!
ออกมาได้สวยงามมาก สุดยอด ไปกันต่อ มาเริ่มชั้นที่สองกัน มันจะเป็นห้องครัว ฉันจะเลือกเฟอร์นิเจอร์สีดำ และก็ตกแต่งด้วย หัวกะโหลกที่ตู้ ใช่แล้ว และที่กำแพงจะมีโลงศพที่เป็นชั้นวางของ และแน่นอนโต๊ะเก้าอี้ จากนั้นก็ช้อนส้อม ทุกอย่างพร้อมแล้วที่ผนังจะมีนาฬิกาโบราณ อีกนิดเดียวจะเสร็จแล้วนะ เรียบร้อย เยี่ยมมาก โอ้ มันมาหาเรา เจ้าค้างคาว มานี่มา เพื่อนของเวนส์เดย์นั่นเอง น่ารักจัง ส่วนฉันจะดื่มโค้กสักหน่อย
Yummy.
มันอร่อยมากๆ ใช่โอ้ยฝันร้ายชัดๆเลย ห้องครัวไม่ใช่แบบนั้นนะ เฮ้ย เราต้องการห้องครัวใหม่ นี่แหละที่เราต้องการ ส่วนฉันจะวาดรูปอะไรสักอย่างที่ตู้สีชมพู เอาละ มาดูกัน ใช่แล้ว ฮ่าสวยจังเลย เยี่ยมมาก ออกมาเจ๋ง โห ฉันชอบนะ เพิ่มสีดีกว่า มันจะได้ยิ่งน่าสนใจ และก็โมเดิร์น เหลือแค่ ต้องติดตั้งเข้าไปในห้องครัว ใช่แล้วตรงนี้ดูสิ ออกมาเจ๋งมาก เพิ่มรายละเอียดต่างๆด้วยเครื่องปั่น กาต้มน้ำ และก็มีโต๊ะ เก้าอี และเค้กดื่มชากันเถอะ และอย่าลืม เจ้าเหมียวตัวน้อย <laughs> โอ้ น่ารักมาก ฉันถูกใจจัง โอ้ เกือบลืมไปเลย เราต้องมีลำโพงสีชมพู งั้นก็มาดูกัน อีนิดของฉันจะชอบมากแค่ไหน โอ้ เธอเต้นได้ด้วยเจ๋งอ่ะ สุดยอด สาวๆ พวกเธอทำห้องครัวเสร็จแล้ว มาดูกันว่าเวนส์เดย์ทำอะไรอยู่ กำลังดื่มชากับเพื่อน ส่วนอีนิดกำลังสนุกกับแมว เยี่ยมไปเลย บริตนี่ รับนะ ฮะ แมงมุมฮะ ทำไมทำแบบนั้นน่ะเออ มันไม่ใช่ของจริงนี่นะ ทีน่า แย่ที่สุดเลย
What's the matter with you?
ฮะ แมงมุมกับใยแมงมุม เป็นม่านสวยๆเอาล่ะ ใส่ลงไปเลยสองผืน และเราต้องการพรม อืม สวยงาม แล้วเธอมีอะไรอะ ฮ่าฮ่า ฉันมีม่านที่ทำจากลูกปัดหลากสี เห็นป้าสวยจังเลย เอามาติดที่หน้าต่าง แล้วก็อีกฝั่งด้วย แล้วก็มีพรมสีสดใส ปูลงไปที่พื้น สุดยอด เจ๋ง เอ้ย เธอมาทำอะไรนี่เนี่ย อ่า แป๊บหนึ่งนะ เอานี่ไปเลย ฮ่าฮ่าฮ่าฮะ ตลกจัง เออคิ้วฉัน อะไรเนี่ย ต้องเอามันกลับเข้าที่เดี๋ยวนี้ ฮะ โอ้ย ให้ตาย ฉันจะจัดการเธอ ฮะ ว่าแต่เรื่องวอลเปเปอร์ เราต้องการยูนิคอร์นสามมิติแบบนี้ฮะ และมันเป็นสีรุ้ง ดูสิเจ๋งมากเลย และตรงนี้เราจะแขวนเสื้อโค้ทขนสัตว์ และก็ที่นอนสวยๆที่มุมนี้ หมอนนุ่มๆ และโต๊ะเครื่องแป้ง นี่แหละ ทันท่า ดูสิ สวยมากเลยอะ ทั้งหมดนี้เพื่อเธอเพื่อนรัก ตีมือหน่อย เย้ ฮ่า
Oh, yeah.
ดูสิทีนะบ้านของฉันเสร็จแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า
Oh my.
อี ช่างเถอะ ฉันจะทำอะไรบางอย่าง เตียงสีดำที่มีดวงจันทร์ และของตกแต่งน่าสนใจ และต้องมีโคมไฟ ส่วนด้านบนก็มีแชนเดเลียร์ และทีนี้ก็วางไวโอลิน สวยงาม ว่าไงเวนส์เดย์
Hmm.
โอ้ ดูเหมือนว่าฉันจะทำสำเร็จ เล่นเลยเล่นเลย น่ารัก ดูสิบริตนี่ มันต้องเป็นอย่างนี้ต่างหาก มาดูกันบ้านเวนส์เดย์พร้อมแล้วออกมาวิเศษเหลือเชื่อ และบ้านอีนิดก็ไม่น้อยหน้าทุกอย่างดูสดใสและน่ารักไปหมด
Hmm.
ดูเหมือนสาวๆจะสนุกกับการเล่นตุ๊กตากันมาก มาดูกัน เก่งมากบริตนี่ เป็นอะไรไป ฮ่า และทีน่าก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่
Hey.
สาวๆคิดอะไรออกแล้ว เยี่ยมเลย มาเล่นด้วยกันเถอะ ถึงแม้บ้านตุ๊กตาจะแตกต่างกันมาก แต่ว่าเราก็เล่นด้วยกันได้ และแบ่งขนมให้กันกิน เร็วเข้า มาแบ่งกันและกันเถอะ ดีมาก ทุกคนใช้เวลาได้อย่างสร้างสรรค์ แล้วเจอกันใหม่ใน challenge ครั้งหน้า เร็วๆนี้ บ๊ายบาย นิโคลดูนี่สิโดริโต้ถุงใหญ่จัง
Cool.
มาดูดีกว่าว่าอะไรอยู่ใต้ฝานะ
Okay.
โอ้ว้าว เย้ ซอสสำหรับโดริโต้ต้องอย่างนี้สิ โชคดีจัง จินตนาการได้เลยว่าหลังจากจุ่มกับนาโชมันต้องอร่อยมากๆ อืม อร่อยจังเลย เป็นไงบ้าง อร่อยไหม ขอฉันลองบ้างได้ไหมอะ สักคำก็ได้นะ ทำไมฉันต้องให้ลองด้วย ฉันกำลังมีความสุขนะ ส่วนเธอก็กินสิ เปิดฝาเลย ในนี้มีบางอย่างแปลกๆ ถ้าอะไรสักอย่างก็ไม่รู้อะ แถมมันเรืองแสงได้ด้วย ดูสิไหม เจ๋งจังเลย อยากรู้จังว่าอะไรอยู่ข้างในนะ โอ้ ข้างในเป็นน้ำหวานรสเปรี้ยว ไหมลองดู เปรี้ยวจริงๆด้วย เธออยากผสมความเปรี้ยวกับนาโชจริงๆเหรอ แน่นอนอยู่แล้ว โอ้ย แต่ว่ามันแย่มากเลย แย่งั้นเหรอ หมายความว่าฉันต้องเคลือบความเปรี้ยวให้หมดเลย ทำไมทำแบบนั้นน่ะ นายอยากแกล้งฉันใช่ไหมเนี่ย นี่ไม่อร่อยเลยนะ นิสัยไม่ดีเลย ฉันว่ามันสนุกออก อุ้ย เปรี้ยว เร็วเข้าเร็วเข้าจะทำได้ เอาล่ะ ส่วนฉันยังมีซอสกับชีสแสนอร่อยอยู่ ครั้งนี้เราได้อาหารเช้าซีเรียลโอริโอมาดูกันว่าอะไรอยู่ใต้ฝา โอ้โชคดีจัง ฉันมีนมหวานๆของ เอ็ม แอนด์ เอ็ม ฉันจะเทมันในซีเรียลของฉัน แล้วจะมีความสุขกับรสชาติของสวรรค์ เทลงไปให้หมดเลย นี่มันต้องอร่อยมากแน่ๆ อืม อร่อยอ่ะ นิโคลดูสิว่ามีอะไรอยู่ใต้ฝาของเธอ ได้เลย พระเจ้าช่วย มันคือซอสพริกตาบาสโก มีบางอย่างบอกฉันว่า แม้แต่ซีเรียลโอริโอแสนอร่อยก็ไม่ช่วยให้ปากของฉันไม่ถูกไฟไหม้อะ แต่เราต้องมีความหวังอยู่เสมอ น่ากลัว
Oh no!
ฉันต้องเทลงไปจริงๆใช่ไหมเนี่ย มันดูไม่เข้ากันเลยอะ ถึงเวลาลองแล้ว อ้ำ ไม่นะ นี่มันเผ็ดมากๆ โอ๊ยละลายที่สุด มันกินไม่ได้จริงๆ ฉันจะไม่กินอีกแล้ว ได้ไงกัน เรามีกฎนะ เธอไม่สามารถปฏิเสธของกินได้ ใครเป็นคนคิดกฎขึ้นมาเนี่ย ฉันรู้สึกแย่จริงๆอะ กินหมดแล้ว ฮะ ฮะ มันเผ็ดมากๆเลยไหม ฉันต้องการความช่วยเหลือ เดี๋ยวนี้ ขอน้ำ ฉันขอร้อง น้ำเหรอ ได้เลย นี่ ฉันอยากดื่มน้ำนะ ทำไมนายถึงสาดมันใส่ฉันล่ะ ว้าว นักเก็ตกำลังหิวพอดีเลย หวังว่าจะได้ซอสเปรี้ยวหวานอยู่ใต้ฝา ฉันเดาถูก ต้องอย่างนี้สิ ไมค์ฉันมีความสุขมากๆ หลังจากรอบที่แล้วนะฉันก็หิวมากๆเลย เพราะงั้นนักเก็ตกับซอสมาให้ทันเวลาพอดี อร่อยจัง ฉันจะกินให้หมดเลย ซอสกับนักเก็ตเข้ากันได้ดีมากเลยอะ
Awesome! Okay.
ฉันก็อยากได้อะไรอร่อยเหมือนกัน อร่อยจริงด้วย แต่ฉันไม่เคยกินนักเก็ตกับน้ำเชื่อมเมเปิลมาก่อนนะสิ แต่มีบางอย่างบอกฉันว่ามันอาจเป็นส่วนผสมที่ลงตัวก็ได้นะ เอาล่ะ ต้องเขย่าให้เข้ากันด้วย ทีนี้ก็ได้เวลาลอง อืม อืม รู้มะ นี่มัน ค่อนข้างเจ๋งไปเลย ฉันชอบมากๆ อร่อยจังอะ ฉันจะกินอีกเพราะฉันชอบ ขอฉันลองบ้างได้ไหมนะ อะไรอีกอะมันอร่อยมากจนฉันไม่อยากแบ่งเลยนะ กินนักเก็ตของเธอไปสิ โอ้ยขี้งกเลย เย้ ของกินอีกแล้ว ในครั้งนี้มันคือฮอทดอก นิโคลทำไรนะก่อนจะกินต้องเปิดฝานะ ก็ได้ โอ้ย ฉันมียาสีฟันนะทำยังไงล่ะทีนี้ ฉันต้องทายาสีฟันบนฮอทดอกแล้วกินจริงๆเหรอหมาอย่าหัวเราะนะ ให้ตายเถอะ นายน่าจะสงสารฉันมากกว่าเราเป็นเพื่อนกัน และตอนนี้ฉันก็มีเวลาที่ลำบากมาก ดูนี่สิ มันไม่เห็นเข้ากันเลยอะเลวร้ายมาก ไม่อร่อยเลย เป็นไปไม่ได้เลยสิกินนะ ไม่อยากเชื่อเลยว่าฉันต้องกินให้หมดจริงๆ ต้องกินนะกฎก็คือกฎ ดูเหมือนว่าเธอกินใกล้เสร็จแล้ว เก่งมากงั้นก็ตาฉันเปิดฝา และฉันได้ซอสมาสองขวด ยังเป็นซอสสุดโปรดด้วย ซอสมะเขือเทศกับมัสตาร์ด ซอสทั้งสองเข้ากันได้ดีกับฮอทดอกที่สุดเลย ฉันโชคดีมากๆ นิโคลเธอจะกินไม่ได้นะ สิ่งที่เธอต้องทำก็คือดูฉันกินและมีความสุขกับเพื่อนของเธอ และฉันกำลังหิวมากๆด้วย เพราะงั้นฉันไม่แบ่งใครหรอก คำสุดท้ายหมดแล้ว อย่างนั้นเหรอ แล้วถ้าฉันบีบยาสีฟันใส่เธอล่ะ มาใกล้ๆเลย หยุดนะอย่าทำแบบนั้น ขนมปังปิ้ง ฉันชอบกิน และฉันจะได้กินมันกับ โอ้เนยถั่ว ฉันคิดว่ามันเข้ากันได้ดีขนมปังปิ้งแน่ๆงั้นก็รีบมาทาเนยถั่วกับขนมปังปิ้งกันแล้วก็มาเขมือบเลย ตักไปเยอะๆ แล้วก็ทาให้ทั่วขนมปังแบบนี้ ทีนี้ก็ได้เวลาลองแล้ว อืม อร่อยจังเลยอะสิบเต็มสิบไหม นั่งรออะไรอยู่ล่ะ เปิดฝาของนายสิ ไร้วัฒนธรรมจริงๆ ทำไมเธอถึงเขมือบแบบนั้นนะ โอ้โหส่วนนายก็โชคร้ายนายต้องกินปลาซาดินกระป๋องตัวเหม็นๆ มีน้ำมันด้วยอะแค่กินก็อยากจะอ้วกแล้ว เอ้ยเหม็นจังเลย เพื่อป้องกันไม่ให้ฉันอ้วกฉันจะปิดจมูกไว้เพราะอย่างชั่ว จากนั้นก็ใส่ปลาหน้าขยงบนขนมปังปิ้งของฉัน มันดูแย่มาก แต่ว่าหลังจากกัดคำแรกฉันก็จะอ้วกแล้ว โอ้โห เขาพูดถูกจริงๆ หลังจากคำแรกก็ไปอ้วกเลย ครั้งนี้พวกเราได้ช็อกโกแลตคัพเค้กอะอยากรู้จังว่าจะได้กินมันกับอะไรนะ มาดูกันเถอะ ต้องอย่างนี้สิ ไม่มีคำว่าช็อกโกแลตมากเกินไป และฉันได้ครีมรสช็อกโกแลตด้วย บีบให้สวยงามบนคัพเค้ก มันไม่เพียงแค่สวยงามเท่านั้น แต่ยังอร่อยมากอีกด้วยนะ ฉันพูดถูกแล้ว ครีมทำให้คัพเค้กที่อร่อยอยู่แล้วยิ่งอร่อยยิ่งขึ้น ไม่แล้วนายได้อะไรล่ะ ส่วนฉันได้อาหารแมว ฉันจะไม่กินมัน มันน่าขยะแขยง
Oh no!
นายต้องกินนะ นายห้ามปฏิเสธเพราะงั้นกินซะ ก็ได้ก็ได้อย่าโมโห ฉันนึกไม่ออกเลยว่าจะเอามันเข้าปากได้ยังไงอะ ดูนี่สิมันน่าอยากแหยงมากอะ แต่ฉันต้องกินฉันไม่มีทางเลือก เอ้ยฝันร้ายชัดๆเอ้ยพอแล้วฉันจะไม่กินเด็ดขาด ทีนี้เอาคัพเค้กที่อร่อยมาให้ฉัน ฉันต้องล้างรสชาติน่าขยะแขยง แบบนี้มันคนละเรื่องเลยอร่อยจัง ครั้งนี้ฉันเป็นคนแรกได้มะ เย้ ฉันเกรงว่าสปาเกตตี้กับมัชเมลโล่ไม่น่าจะเข้ากันได้ เพราะอย่างนั้นนายถึงต้องลองไง เป็นการจับคู่ที่หายากมากเลยนะ ฉันรักมัชเมลโล่ก็จริง แล้วก็เต็มใจที่จะกินมันให้หมดขวดด้วย อืม อร่อยมากๆ แต่ฉันไม่อยากกินมัชเมลโล่กับสปาเกตตี้จริงๆอะ แต่ว่าก็ไม่มีทางเลือกแล้ว ทีนี้ก็มาลองกัน มันอาจจะไม่แย่อย่างที่คิดก็ได้ เฮ้ย มันไม่เข้ากันจริงๆด้วย เป็นไปไม่ได้เลยที่จะกินมันไม่อร่อยเลยสักนิด นิโคลดูดีกว่าว่าเธอมีอะไร ส่วนฉันมีซอสมะเขือเทศ มันต้องเข้ากันได้ดีกับสปาเกตตี้แน่นอน อย่ามาเวอร์เนอะ เปิดฝา แล้วก็เทใส่สปาเกตตี้ มันดูน่ากินมาก ไปให้พ้นนะ ฉันก็หิวเหมือนกันแหละ สปาเกตตี้กับซอสมะเขือเทศเป็นมื้อเที่ยงของฉันเลยวันนี้ สิ่งที่ฉันทำได้คือเขี่ยมัชเมลโล่มากิน อร่อยอะ วิเศษไปเลย แพนเค้กก้อนโต แบบนี้ฉันคงกินได้อย่างมีความสุข และฉันจะกินกับวิปครีม เจ๋งอะ
Cool! Yeah!
ก่อนอื่นก็มาวาดหน้ายิ้มบนแพนเค้กกัน เป็นความคิดที่ยอดเยี่ยม ดูสิแพนเค้กยิ้ม
Nice.
จากนั้นก็กินมันอย่างไร้ปราณี โหดร้ายที่สุด แต่ก็ดูน่าอร่อยมาก มาดูกันดีกว่าว่าฉันได้อะไร โอ้ไม่นะ มันคือมายองเนสอะ มันไม่เข้ากับแพนเค้กหวานๆเลย แต่ว่า บีบออกมานิดหน่อยก็พอแล้วมั้ง ไม่มีทาง บีบออกมาให้หมดเลย ใจร้ายกันไปไหมอะ ไม่อร่อยจริงๆอะฉันรู้สึกจะสำลักเพราะความอยากแหยง โอ้ย พอใจหรือยังเนี่ยฉันกินหมดแล้ว ฉันภูมิใจในตัวเธอนะ พวกเราอยู่ที่ไหนกัน เรามาอยู่ที่นี่กันได้ยังไงเนี่ยนี่
What?
เราจะออกจากที่นี่ได้ยังไงกัน มีกุญแจเต็มไปหมดเลยไม่จริงเราจะอยู่ที่นี่ตลอดไปหยุดก่อนเงียบนะแม่จ๋า ไปดูกัน ว่ามันคืออะไร เอาล่ะ พระเจ้าฝนตกลงมาเป็นสกิทเทิลส์ ฉันไม่แปลกใจเลยฉันเตรียมพร้อมเสมอ
What?
โอ้ฉันอยากกินสกิทเทิล มันทั้งสีสันสดใสและสนุกมากๆ เอ๊ะอะไรกัน อ๋อใช่แล้ว ขอให้ได้ขนมหวาน เออมันน่าขยะแขยงอะ ทั้งเหนียวมากด้วยอะไรกันเนี่ย มีบางอย่างติดอยู่ที่ผมของฉัน มันคือกุญแจอืมดูสิเย้มากอดกัน รีบเปิดมันสิเร็วเข้าสีส้มนะ เย้เปิดกุญแจได้แล้วมาตีมือกันล้อเล่น อะไรกันเนี่ยโอ้ งั้นก็ challenge ใหม่มาแล้ว ดูสิแปลว่าเราต้องดื่มมันเร็วเข้าเธอเริ่มก่อน เอาก็ได้ฉันจะลองมัน เอ้ยมันแย่จัง อืมรสชาติดีจังเอาไปไกลๆนะ โอ้ใช่นี่แหละอร่อย นี่ฉันก็อยากกินเหมือนกันอะแต่ว่าไม่เหลือแล้วแปลว่าฉันต้องลองของตัวเองอีกครั้ง โอ้ยมันเป็นไปไม่ได้เลย โอเคเพื่อ challenge ฉันต้องทำให้สำเร็จ อ๋อมีกุญแจอยู่ในนี้ด้วยเย่เย่เราได้กุญแจอีกแล้วนะ รีบไขดิก็ได้ก็ได้น่ากลัวจริงๆเย่เปิดได้แล้วโอ้ยน่ากลัว ออกไปไกลๆนะอินิด โอ้ก็ได้มาดูกันมันคืออะไร เธอต้องเริ่มก่อนไม่มีทางงั้นมาเล่นหนึ่งนักสู้กันมะ เย้ ฉันชนะ เธอก็ได้ อะไรอยู่ข้างในนะ อ่าเยลลี่หมี ฉันสามารถจัดการมันได้อย่างง่ายๆ โอ้ยน่ากลัวจัง มาดูกันดีกว่าว่าฉันได้อะไร โอ้ว้าวกล้องช็อกโกแลต ฉันจะลองกัดดู โอ้ย มันเปลี่ยนเยลลี่หมีให้เป็นช็อกโกแลตไปแล้วอะ โอ้มีแล้ว เวนส์เดย์ขอฉันสักคำสิออกไปเลย นี่มันดีมากๆอร่อยสุดๆสิบเต็มสิบไปเลย อะไรกันเนี่ยฉันจะถ่ายรูปเธอดีไหม เอาก็ได้ก็ได้ฉันจะเปิดมัน โอ้ตีนไก่น่าขยะแขยง เอาออกไปไกลๆใช่แล้วแบบนี้ต้องใช้กล้องถ่ายรูปมัน โอ้ดูน่ากินขึ้นเยอะเลย กินให้อร่อยนะ อืมอร่อยจัง ฉันอยากกินให้หมดเลยโทษทีนะมันอร่อยมาก โอ้ดูสิกุญแจดอกที่สาม เราทำได้ โอ้ยเจ็บจังเลย ทำได้ดีมากเวนส์เดย์ รีบปิดหูเร็ว โอ้ยน่ากลัวจังไม่ต้องกังวลเดี๋ยวฉันจะค้นหาว่าอะไรอยู่ข้างใน มันหนืดมาก เละเทะ และน่าขยะแขยง แล้วอะไรอยู่ข้างใน
What's the matter with you?
มันเป็นของดีนะงั้นตาฉัน โอ้ไม่นะ มันเป็นเมือกที่เหนียวมาก แล้วก็สีเขียวเหมือนขี้มูกเลย อือมันน่าขยะแขยง อ๋อแล้วตัวแรกนี่คืออะไรอะ ชัดเลยมันคือรหัสผ่าน เปิดได้แล้วล่ะ ดูสิงั้นไปต่อกัน เอ้ยฉันมองไม่เห็นอะไรเลยเธออยู่ที่ไหน มาแล้วเดี๋ยวฉันช่วย ดีขึ้นไหมใช่ขอบคุณ อืมเครื่องดื่มปริศนาอีกแล้ว เธอก่อนเลย ก็ได้ โอ้ไม่ มันรสชาติแย่มาก แต่ฉันต้องกินให้หมด พอแล้วฉันทำได้โอ๊ย เอ้ยนี่มันเหม็นจังเลยอะ มันเกิดขึ้นได้ บางทีอันนี้อาจจะอร่อยมากกว่าก็ได้นะ อืม มันดีมากเลยคือโค้ก ฉันรู้แล้วต้องทำยังไง ใส่เมนทอสลงไปสองอันในขวด แล้วก็รอ โอ๊ยเกิดอะไรขึ้นนะ ได้เวลาลองเครื่องดื่มแล้ว อ๋อ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มีบางอย่างแต่อยู่ในคอ อ๋อมันคือกุญแจ เฮ้เวนส์เดย์แล้วฉันหล่อรอด้วย ไม่รอกันเลยนะ รีบเปิด เรียบร้อยสามสองหนึ่ง challenge ต่อไป อะไรอยู่ในนั้นนะ แล้วเปิดได้แล้ว ลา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 ฉันจะไม่เริ่มก่อน โอเค ฉันทำเองก็ได้ อืม รู้สึกดีจังเลยพอได้จับมัน ว้าว มันคือหนอน เอ้ยน่าขยะแขยงหนอนมีชีวิตด้วย เสียงร้องดีจังเลย เอาล่ะ ฉันรู้สึกได้ถึงการ์ดล่ะ เฮ้ ดูสิ่งที่ฉันพบสิ เธอเก่งมากเลย เอ้ย น่าขยะแขยง ไปกันเลย พร้อมแล้ว ตอนนี้เหลือแค่ที่ล็อกอันสุดท้าย โอ้โห ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย น่าสนใจจัง บุ เออ ก๊อกก๊อกมีใครอยู่บ้าง โอ้ยน่ากลัว แล้วอันนี้ล่ะ โอ้ยน่ากลัว ไม่เอาอะทำไม่ได้ ก็ได้มาเริ่มจากอันนี้ละกัน ฉันทำไม่ได้ ฉันกลัว ฉันพร้อมแล้ว โอ้ นี่มันคือฟองสบู่ สวยจังเลยอะ เจ๋งมาก ฉันคิดว่ามันน่าขยะแขยง ตอนนี้ก็ตาเธอแล้ว มาเปิดกัน โอ้ไม่นะ ขอเป็นฟองสบู่ยังดีกว่าอีก ให้ฉันพักบ้างเถอะอีนิด โอ้ย ฉันเป็นลม ไม่เป็นไร
Okay.
เปิดอันสุดท้าย กุญแจดอกสุดท้ายแล้ว เราทำได้ เย้ เราไปเปิดเร็วเข้า เร็วเข้า เร็วเข้า
What?
ดูสิ เราเป็นอิสระแล้วอะ